สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้นะฮะพอดีเมื่อวานผม ยุ่งๆอยู่เลยไม่ได้ทำคลิปนะฮะวันนี้ 11 โมงนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับก็จะถึง Community Day นะฮะ Galarian Zigzagoon นะครับ ก็จะเริ่ม 11 โมงนะครับ จะแบ่งเป็นช่วงอย่างนี้นะครับก็คือช่วงตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 2 โมงบ่าย 2 โมงนะฮะตัว Zigzagoon Galarian เนี่ยจะออกมาให้จับเยอะเลยแล้วก็มีโอกาสได้ shiny กันทุกคนแหละนะครับจะเยอะมากน้อยอะไรก็แล้วแต่ดวงนะฮะ ได้เยอะไปก็เท่านั้นนะฮะเอาไปขาย ได้ไหมก็คงไม่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละคนเปิดมาเล่นก็มีแต่ Zigzagoon นะครับ ไม่รู้จะเอาไปขายใคร <laughs> นะครับ นะฮะมีเยอะกับลบทิ้งอยู่ดีอ่ะก็ 11 โมงจนถึง 2 โมงนะฮะ 11 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงนะฮะ Zigzagoon จะเกิดเยอะแล้วก็ลุ้น shiny นะฮะ lure module นะฮะจะอยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะครับ น้ำหอมจะอยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะครับน้ำหอมนี่ต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับ Stardust นะครับนี่ที่เราต้องออกมาจับกันเนี่ยนะครับเพราะว่าจะมี Stardust คูณ 3 นะครับผมนี่ คือจับ 1 ตัวจะได้ Stardust คูณ 3 เลยนะครับผมจากเดิมที่ สมมติได้ตัวละ100นะฮะก็จะได้เป็น300นะฮะถ้าเปิด Star Piece ก็ได้เพิ่มอีกนะฮะ 50% นะครับ ก็จะเป็น 450มั้งฮะ นะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ได้ท่าพิเศษด้วยนะครับถ้าพัฒนาร่างจากไอ้ ลินนูนเนี่ยนะครับร่าง2เนี่ยนะครับ ไปเป็นร่าง3เนี่ยนะครับจะได้ท่าพิเศษนะครับ ออฟตักว่าครับ ประมาณนั้นเป็นท่ามืดน่าจะเป็นท่าที่เร็วนะฮะน่าจะเป็นท่าเร็ว นะฮะไม่รู้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวต้องเราดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เก็บท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ในการพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าเนี่ยนะฮะนี่ PVE ก็เอาไป ต่อสู้กับพวกอย่างอะไรนะ แก๊งล็อกเก็ตPVE อะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าตี บอสตียิมนะครับ ความ damage จะอยู่ที่20นะฮะถ้า PVP damage อยู่ที่15นะครับ แล้วก็รู้สึกจะไป drop defense คู่ต่อสู้ด้วยมั้งครับ น่าจะประมาณนั้นนะ การันตีด้วยอ่ะ drop defense คู่ต่อสู้นะครับลดลง น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนผมใช้ท่าอะไรอยู่ เดี๋ยวนะ ออฟสกูล เดี๋ยวเรื่องท่าเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าถ้าจะเอาไป PVP ควรใช้ท่าไหนอะนะ ถ้าคนจะใช้เป็นท่าเคาน์เตอร์ นะฮะ Close Chop แล้วก็น่าจะเป็นท่านี้แหละนะครับ เคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์นี้โต้ตอบตอบโต้อะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ Cross Chop แล้วก็จะเป็นท่านี้แหละ นะฮะ ตัว Zigzagoon จะออกเยอะก็คือ 11 โมงจนถึง 2 โมงบ่าย 2 โมงนะฮะส่วนการพัฒนาท่า พัฒนาร่างเพื่อเอาท่าเนี่ยจะพัฒนาร่างได้ถึง 1 ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นช่วง 11 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงจับอย่างเดียวครับหาตัวที่ดีที่สุด นะฮะแล้วช่วงหลังจากบ่าย 2 จนถึง 1 ทุ่มเนี่ยค่อยพัฒนาร่างนะครับ เพื่อเอาท่านะ แล้วก็ trade นะฮะลด Stardust การใช้ Stardust ลงอีก 75% เพราะฉะนั้นก็ trade กันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ trade โปเกมอน special นะฮะได้2ครั้งคือปกติเราจะ trade ได้ครั้งเดียวก็คือพวก ตัวที่เรายังไม่มีหรือว่าตัวที่เป็นเทพนะครับจะ trade ได้2ครั้ง แล้วก็จะได้ XP คูณ2ด้วยโอ้ จากการจับโปเกมอนนะอันนี้น่าจะโบนัสจาก Ultra Unlock นะ ได้ XP คูณ2นะครับ เพราะฉะนั้นก็เปิดไข่เปิดทุกอย่างที่มีนะฮะ แล้วก็ได้ candy คูณ2จากการลบโปเกมอนนะฮะหรือว่า transfer นะฮะ แล้วก็จะได้ candy คูณ2จากการจับอีกโอ้โหตายแล้วงานนี้ต้องออกมาเยอะๆแล้วครับ แล้วก็จะได้ candy XL คูณ2นะฮะนี่ จากการจับอีกโอ้ นะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวต้องออกมาจับเยอะก็ฉะนั้นเปิดไข่เปิด Star Piece เปิดทุกอย่างเปิดแม่งให้หมดนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ จะมีตั๋วมาให้ขายนะตั๋ว19 บาทบัตรสีชมพูนะครับ บัตรนี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับซื้อบัตรแล้วอยู่เฉยๆครับ 11 โมงมี quest เด้งเข้ามานะครับ Snapshot นะครับถ่ายรูปได้ Zigzagoon 5 รูปนะครับที่มีสติ๊กเกอร์ แล้วก็มี group play bonus นะครับก็คือถ้ามีใครไปเล่นอยู่ใต้เสาใดเสาหนึ่งเยอะๆนะครับ ก็จะมีโบนัสนะฮะ Stardust คูณ4นี่ Stardust คูณ4นะฮะ30 นาที นะฮะ แล้วก็มีโบนัส raid Battlefield เหรอฮะอ๋อจะมีตัวลินนูนร่าง2ออกมาให้ตีนะฮะ หลังจาก2โมงบ่าย2โมงแล้วนะฮะจะมีร่าง2ออกมาให้ตีเป็นบอส4ดาวไม่น่าจะตียากนะครับ พอตีบอส4ดาวกันแล้วนะฮะเสาไหนที่มีการตีบอส4ดาวเนี่ยนะครับเอ้ยยิม ก็จะมี Zigzagoon เกิดอีก30 นาทีใต้ยิมนั้นนะฮะระยะ300 เมตร นะประมาณนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอ๋อมี research พิเศษอีกนะครับได้ อะไรเนี่ย capture 100 Galarian Zigzagoon โอ้ได้อวตารใหม่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ อ่ะประมาณนี้หลักๆก็คือเดี๋ยว 11 โมงนะฮะ Zigzagoon จะเกิดเยอะขึ้นจนถึงบ่าย2โมงนะครับ แล้วก็จะได้โบนัสเพียบเลยนะฮะ Stardust คูณ3 XP คูณ2นะฮะ Candy คูณ2เพราะนั้นจับเยอะๆเลยเปิดให้หมด Star Piece Star Prize เอ้ย Star Piece ไข่ Lucky Egg นะฮะโยนสับปะรดว่าไปนะครับ ผมสอนแล้ววิธีจับให้มันเร็วนะครับแล้วก็ นะฮะ มีตั๋ว19 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็การพัฒนาร่างนะฮะ เพื่อเอาถ้าจะอยู่ได้ถึง1 ทุ่มนะครับพัฒนาร่างได้ถึง1 ทุ่มนะครับ หลังจาก บ่าย2 โมงนะฮะจะมีไข่4ดาวเกิดเป็นไอตัว Galarian ซิกไอลินนูนร่าง2เนี่ยนะฮะเนี่ยตัวนี้ มาให้ตี นะครับ อ่ะทีนี้มาดู Exclusive นะฮะสำหรับคนที่ซื้อตั๋วกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่ซื้อตั๋วนะครับ19 บาทนะครับ เมื่อ ซื้อตั๋วแล้ว 11 โมงมันจะมี quest เด้งเข้ามีทั้งหมด4 step นะครับ มี Power Up Pokemon 10 ครั้งได้บอลแดงนะครับ จับ Galarian Zigzagoon 15 ตัวจะได้ Zigzagoon นะครับ โยนบอลเข้าใน 5 ครั้งจะได้ candy 20 เมตรนี่ candy เจ้าตัวนี้แหละ และได้ Stardust อีก 2,000 ได้จับ Zigzagoon นะฮะแล้วได้น้ำหอมโอ้ได้น้ำหอมก็คุ้มแล้วครับ โยนบอล นะโยนบอลเข้า grate แบบ curve แบบโค้งนะ จะได้ candy 50 เมตรพัฒนาร่างลินนูนนะฮะก็คือพัฒนาร่างร่าง2นะฮะ พัฒนาร่าง2พัฒนาร่าง ให้ได้ลินนูน1ตัวป่ะจากร่าง1เป็นร่าง2แล้วมั้งครับ จะได้ Lucky Egg นี่ก็คุ้มแล้วครับ2อันนี่คุ้มแล้วนะครับ transfer โปเกมอน10ตัวจะได้บอลน้ำเงินนะฮะแล้วได้ XP 2,500โอ้ได้นี่ด้วยชิ้นส่วน นะฮะ แต่ไม่ใช่ชิ้นส่วนนี่คือเรดาร์เลยนะฮะเอาไว้ตี หัวหน้าแก๊ง นะหัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตหัวหน้าทีมไม่ใช่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม แก๊งล็อกเก็ตก็พวกคลิปอลอ นะฮะ แล้วก็ได้บอลดำอีก15ลูกนะครับ เอานี่ผมข้ามนี่ผมไป step 3นะ step 2ก่อน step 2คือจับโปเกมอน จับ Galarian Zigzagoon จะได้30นะฮะ ได้ candy 30เม็ด ลบโปเกมอน10ตัวจะได้จับอีลินูนเนี่ยนะครับ แล้วก็พัฒนาร่าง Zigzagoon นะฮะจะได้3ตัวนะ จะได้ไอ้สับปะรด10ลูกเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้น่าจะพัฒนาร่างตัวนี้แหละนี่พัฒนาร่าง ลินูนไปเป็นร่าง3นะครับนี่อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะข้ามไปหน่อยแล้ว step 4ก็ไม่มีอะไรครับ claim reward จะได้สับปะรดเงิน Zigzagoon แล้วก็ XP 3,500โอ้ลืมพูดถึงเรื่องนี้นะได้น้ำหอมอีกอันหนึ่งได้น้ำหอม2อันนะ reward ใหญ่จะได้ XP 3,000 ได้ Obstagoon แล้วก็ rare candy อีก3เม็ดนะครับ นะสิ่งที่ได้ก็คือได้น้ำหอม2อัน ได้ Lucky Egg 1อันนะได้เรดาร์อีก1อันโอ้นี่ก็คุ้มแล้วได้ rare candy อีกนะฮะ19 บาทเองซื้อไปเถอะ นะฮะ เดือนหนึ่งจ่ายแค่ครั้งเดียว19 บาท นะฮะ อ่ะประมาณนี้ครับซื้อไปเถอะ แล้วก็จะมี Time Research ด้วยนะครับ Time Research ก็จะได้รัวนะได้จับอะไรประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะก็มี พยายามทำจบในวันนี้นะ เพราะว่าไม่รู้จะเจอ Zigzagoon อีกหรือเปล่านะครับ ใช้5เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนนะฮะจะได้ Zigzagoon จับ Zigzagoon 15 ตัวจะได้แว่นตาผมว่าน่าจะผ่านง่ายอยู่แล้วล่ะ โยนบอลโค้งจะได้จับ Zigzagoon นะครับ จับ Zigzagoon 30 ตัวจะได้ถุงมือ นี่ จับ Galarian Zigzagoon 60 ตัว พอง <laughs> จะได้หมวก จับ100 Galarian Zigzagoon จะได้ท่าวันนี้ผมไม่มีปัญหาหรอกนะไม่ถึงชั่วโมงผมก็จับได้ละ100 ตัวแหละนะครับ และได้ EP 3,000 นะฮะรัวอีก1อันนะฮะประมาณนี้ อะไรดี quest นี้นะครับ ควรทำให้จบใน บ่าย 2ส่วน quest นี้ มันบอกว่าทำได้ถึง1 ทุ่มแต่ผมก็ว่าควรจะทำให้จบภายในบ่าย 2เพราะว่า Zigzagoon มันเกิดยาก100 ตัวแกจะไปหาที่ไหนว่าหลังจากมันจบ เพราะฉะนั้นรีบทำให้เสร็จก่อนเลย นะครับไล่จับไปหมดนะฮะประมาณนี้ ใครไม่เข้าใจอะไรย้อนกลับไปดูอีกทีนึงนะฮะผมก็งงกัน <laughs> นะข้อมูลจากรีเจนนะลิมาเปลูนะฮะ ต้องขอขอบคุณไปด้วยเอากราฟิกเข้ามานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมนี่เหลืออีก2 ชั่วโมงก็ได้จับกันละออกมาจับกันเยอะนะครับได้ทั้ง dust ได้ทั้ง candy ได้ทั้ง XP นะฮะ เหมาะกับการออกมาจับนะฮะวันนี้แดด ล่มๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ